โกลด์แมนแซคส์มองปี หกห้า ธนาคารกลางสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยถึง สี่ ครั้ง ต้องกล่าวได้ว่า โกลด์แมนแซคส์ เป็นวาณิชธนกิจรายใหญ่ของทางสหรัฐนะครับ มีการคาดการณ์กันว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะมีการปรับเพิ่มดอกเบี้ยถึง สี่ ครั้ง ส่วนการปรับลดขนาดของ งบดุลบัญชีเนี่ยน่าจะเร็วกว่าที่คาดนะครับ การคาดการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ โกลด์แมนแซคส์ เนี่ยให้ความเห็นนะครับต่อนักข่าวเกี่ยวกับตลาดแรงงานของทางสหรัฐที่ตึงตัวอย่างรวดเร็วประกอบกับสัญญาณที่ส่งมาจากธนาคารกลางสหรัฐในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาคมปี หกสี่ เนี่ยบ่งชี้ว่าธนาคารกลางสหรัฐเองเนี่ยอาจจะมีการปรับลดนะครับเรื่องของนโยบายเนี่ย ให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติได้เร็วมากขึ้นนะครับส่วนการปรับลดงบดุลเนี่ยของบัญชีทางธนาคารกลางสหรัฐเองเนี่ยอาจจะเริ่มขึ้นเร็วกว่าที่เราคาดตอนแรกเนี่ยคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นธันวาปี หกห้า แต่อาจจะเร็วถึงกรกฎาคมปี หกห้า ก็เป็นได้นะครับส่วนสาเหตุนะครับที่ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดแน่นอนครับว่าเป็นในส่วนของเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นเขาหวังที่จะสกัดเงินเฟ้อครับซึ่งการที่จะขึ้นดอกเบี้ยให้เร็วมากขึ้นแน่นอนครับว่าเงินมีโอกาสไหลกลับเข้าสู่ตลาดสหรัฐนั่นหมายความว่าค่าเงินดอลลาร์กำลังจะเกิดแนวโน้มของการแข็งค่าซึ่งเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำนะครับในอันนี้ก็จะเป็นบทความเกี่ยวกับ โกลด์แมน แซคส์ นะที่มองต่อดอกเบี้ยของทางสหรัฐนะครับแล้วก็เป็นผลกระทบว่าเฮ้ยจะกระทบกับอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นตัวของ ค่าเงินดอลลาร์หรือทองคำนะครับในคลิปนี้นะครับก็ต้องฝากไปนิดนึงว่า เอ่อถ้าใครนะครับชอบ ในการฟังนะครับบอดแคสต์นี่แหละนะครับของเราเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ให้เพื่อนท่านได้ฟังบ้างนะครับว่ามันมีความสำคัญต่อการลงทุนนะในประเด็นต่างๆนะครับก็ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ
สามารถติดตามข่าวสาร TFEX เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอ เอฟ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และ Facebook Fanpage Classic Ausiris